ไอโยสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง
책 열
ข้อดีข้อเสียนะครับของDead by Daylight นะครับที่มันมีอยู่ทั้ง2เซิร์ฟนะ ไม่นับพวกเซิร์ฟแบบเซิร์ฟเพิ่มเติมอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีของเซิร์ฟของ Neteast นะครับที่เพิ่งเปิดให้ในวันที่ 6 ที่แล้วนะครับ ก็แล้วก็ผมจะมาเปรียบเทียบกับเซิร์ฟ Global นะครับ เราจะมาดูกันซิว่าเซิร์ฟไหนเนี่ยทำได้ดีในเรื่องไหนนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดเห็นของผมนะครับผมซึ่งความคิดเห็นของท่านผู้ชมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็อันนี้คือทั้งหมดเป็นความคิดเห็นของผมนะ ผมตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงเซิร์ฟของ Neteast เนี่ยที่เพิ่งเปิดมาให้วันที่ 6 นะครับผมวันที่ 6 ที่ผ่านมานะ ซึ่งผมมองว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยเรื่องกราฟิกอะไรพวกนี้นะ ผมว่ามันยังแบบยังไงอะคือมันยัง กราฟิกยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผมเชื่อว่า Neteast เนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราพูดถึงเซิร์ฟของ Global เนี่ยผมว่าตัวเซิร์ฟ Global เนี่ยมันจะนำเรื่องการแบบกราฟิกอะไรพวกนี้จะดีกว่านะครับ ซึ่งถ้าเกิดสู้กันที่กราฟิกนี่โอ้โหแน่นอนครับ Neteast นี่ผมว่าน่าจะสู้ไม่ไหวนะ ในขณะนี้นะซึ่งไม่แน่ใจว่าในอนาคตนี่ กราฟิกจะดีขึ้นหรือเปล่านะ เรามาดูกันในส่วนของท่าทางนะครับ การวิ่งอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งทางเซิร์ฟGlobal เนี่ยก็ได้นำท่าทางแบบใหม่นะครับ เหมือนในคอมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าในเซิร์ฟ Neteast เนี่ยตอนนี้ได้นำท่าทางแบบเก่ามานะครับ ซึ่งผม ก็ชอบนะ ความคิดเห็นส่วนตัวผมชอบนะ แต่ว่าที่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งก็คือแบบการตายยากนะครับของเซิร์ฟ Neteast นะ คือการตายยากเนี่ยมันยังไม่ค่อยแบบหนักแน่นเท่าไหร่นะครับ เท่าเซิร์ฟ Global นะ ซึ่งก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ ต่อมาเรามาดูกันในเรื่องของโปรกันดีกว่านะครับ โปรหรือว่าแฮกเกอร์นะ ซึ่งทางเซิร์ฟ Neteast เนี่ยผมอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ ผมเท่าที่ผมเข้าไปเล่นเนี่ยผมยังไม่เห็นโปรเลยนะสักคนเลยนะครับผมเท่าที่ผมเข้าไปเล่นนี่คือยังไม่มีโปรเลยนะ แต่ว่าทางเซิร์ฟของ Global เนี่ยก็ยังมีโปรให้เห็นกันอยู่นะครับ แบบมาเรื่อยๆเลยนะ ซึ่งโอ้โหปวดหัวมากเลยนะ แต่ว่าทาง Neteast เนี่ยผมยังไม่เห็นโปรสักคนนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดใครเห็นก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะว่ายังมีโปรอยู่ในเซิร์ฟของ Neteast ได้นะ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ แต่ว่าความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยผมว่าเซิร์ฟ Neteast เนี่ยระบบน่าจะทำได้ดีกว่าอย่างมากเลยนะ